ถึงโคราชบ้านเอ็ง บ้านเอ็งไม่ต้องเกรงใจกันดอก
การ์ตูน แมวโคราชสู้โควิด ตอน ฉีดหรือไม่ฉีดวัคซีนโควิดดี ตอนนี้ทางโคราชเราก็จะเริ่มให้พี่น้องประชาชนได้ลงทะเบียนเพื่อฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิดกันแล้ว แต่ก็ยังมีคำถามหลายเรื่องที่จะต้องมาคุยกันก่อนตัดสินใจจะฉีดหรือไม่ฉีด อย่างคำถามที่ว่าการฉีดวัคซีนมีประโยชน์ไหม การฉีดวัคซีนมีประโยชน์แน่นอน คือช่วยป้องกันการติดเชื้อ หากว่าติดเชื้ออาการก็จะไม่รุนแรงถึงเสียชีวิต แล้วก็ถ้าฉีดกันหลายๆ ก็จะเกิดภูมิคุ้มกันโรคของชุมชนได้ บางคนก็จะถามว่าฉีดวัคซีนโควิดแล้วตายจริงไหม อันนี้ก็ต้องบอกว่าคนไทยน่ะเขาฉีดวัคซีนไปแล้วกว่า หนึ่งล้านเจ็ดแสนคนแล้ว ก็ยังไม่เห็นมีใครตายจากวัคซีนเลย ในขณะเดียวกัน ในตอนนี้ก็มีคนเสียชีวิตจากโควิดทุกวันเลยเด้อ เพราะฉะนั้นการที่จะเลือกว่าฉีดไม่ฉีด ก็ไปลองกลับไปคิดไปตัดสินใจดูว่าจะเลือกทางไหน ถ้าฉีดก็ไม่ป่วยไม่ตายจากโควิด เป็นการป้องกันตนเองป้องกันคนที่เรารัก และยังช่วยเหลือประเทศอีก ขอเชิญชวนชาวโคราชให้ตัดสินใจลงทะเบียนรับการฉีดวัคซีนเพื่อโคราชของเราเด้อครับพี่น้อง จบตอน